แล้วคุณจะคิดค่าเสียหายเขาเท่าไหร่ฮะ
ผมเรียกแน่นอนผมให้ทนายจัดการแล้วประมาณ 4-5 แสน
ครับผม
เอาแน่
แล้วคุณเอาไงฮะจะชดใช้เขาไหมครับ
ก็ต้องหลังจากที่เขา ชดใช้ชีวิตหมาผมมาก่อน
แต่ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับได้ข่าวว่าที่คุณ บุญธรรมคุยกับผมในห้องส่งบอกว่าเวลาเกิดอาการฟุ้งซ่านขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะฮะ
เขาจะกัดเนื้อกัดตัวใครอยู่ใกล้ๆเขากัดหมดเลยขนาดผมนี่รอยเขียวทั้งตัวเลยผมต้องใส่
เพราะคุณไม่อยากเขากัดตัวเองต้องยอมเสียสละ
ใช่ ผมก็เห็นพอเห็นลูกหมันเขี้ยวแล้วพอ ผมรู้แล้วเอามือยื่นเข้าไปเลยเขาจะงับทันที
ลองดูได้ไหมฮะเริ่มมีอาการนึงเริ่มมีอาการนึงฮะ
ดูตาโตแล้วตาเหลือกแล้ว
แสดงว่าอยากจะกัดแล้ว
อุ้ยเอาลูกกัดเลยกัดพ่อ
กัด
พอลูก พอลูกโอ้ยพอโอ้
โอ้ย
โหเนี่ยฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือ
เขี้ยวจมเลย
เปรี้ยวที่ป่า
ท่านผู้ชมครับนี่คือความรักของพ่อ
ลิ้นเขาเสียหมดแล้วเหงื่อเค็มๆมันยังบอกเปรี้ยวเลย
ครับผม นี่คือความรักของพ่อนะครับไม่อยากให้ลูกต้องมากัดตัวเองเนี่ยพอรู้ว่าเขาแห่เนี่ย
นะพอรู้ว่าพอแห่ปุ๊บเอากัดลูก
กัด
กัดกัดกัดจ้า เอาพอ เหมือนเขารู้เหมือนเขารู้
โอ้อันนี้เห็นไหมครับน่าสงสารไหมเขาต้องมาเสียสละให้เอาตัวเขาให้ลูกเขากัดคุณเห็นไหมครับ
ใช่
ไม่น่าเจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เห็นเป็นรอยขนาดนี้ไม่เจ็บอ่ะ
คุณจะลองดูไหมคุณลองดูไหม
ไม่รู้
มา
เพราะคุณไม่เป็นพ่อคนคุณไม่รู้
ไหนลองแห่ดูสิ
เฮ้ยกัดไปมากัดเน้นเลยลูกกัดเน้นๆเลยกัดเลย
โอ้โห เฮ้ย
กัดเน้นๆกัดเน้นๆแรงๆ
โอ้โห โอ้ย
โอ้ย
ตอนนี้เขาอาจจะไม่รู้ว่าเวลากัดเขาได้เจ็บหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เวลาเขาไปกัดคนอื่นเนี่ยเขาไม่รู้อย่างที่คุณบอกไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่าคุณก็ลองได้นะ
เจ็บไหมฮะเจ็บไหมผมลองได้มาลองได้ไหมได้เดี๋ยวคุณลองกัดผมก่อนไม่ต้องกัดแขนกัดแขนผมนะครับลองดูนะครับ
คุณก็ลองได้ ยัง
ผมไม่พูดในทางผมไม่ถามคุณอะ
เขาบ่นที่อะไรเขาเนี่ย เชิญครับเชิญลองดู
ไม่ไก่ไม่โดน
ล
ยิงเข้าเนื้อ
องดูครับว่าเป็นไงฮะ เพราะสงสารเนี่ย
เสือดิอยากให้มีได้
ได้ครับได้ครับ
ดูดิ ดูนี่
ดูอยู่
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สาม
โอ้คุณทนได้ไง
ต้องทนนะพอต้องทน
คุณทนได้ยังไงเนี่ย
โอ้ โห
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ จะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับ นั่นก็คือช่อง Rightcomedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิ ไปละ bye.